บทนำสู่ความตึงเครียดระดับโลก สถานการณ์ในภูมิภาคทะเลแดงกำลังเข้าสู่จุดเดือดเมื่อจีน ได้ดำเนินการบุกลึกเข้าสู่พื้นที่ใกล้ชายฝั่งประเทศเยเมน โดยใช้กองเรือพิฆาตที่ทันสมัย และโดรน AI ที่ล้ำหน้าในการลาดตระเวนและควบคุมพื้นที่ทางทะเลสถานการณ์นี้ไม่เพียงแต่สร้างความตึงเครียด ในภูมิภาคเท่านั้นแต่ยังสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งโลก และอาจกลายเป็นชนวนสงครามระดับโลกในอนาคตอันใกล้ จีนแสดงแสนยานุภาพอย่างเปิดเผย ตามรายงานล่าสุดกองทัพเรือจีนได้ส่งเรือพิฆาตติดขีปนาวุธนำวิถีเข้าสู่เขตทะเลแดง พร้อมการสนับสนุนจากโดรน AI ที่สามารถระบุเป้าหมาย และโจมตีได้อย่างแม่นยำ พฤติกรรมครั้งนี้ถูกมองว่าเป็นการแสดงอำนาจ และอาจเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์ สายพานทางทะเล เพื่อครอบงำเส้นทางพาณิชย์ ระหว่างประเทศ เยอรมนีเข้าร่วมอย่างไม่คาดคิด ในอีกฟากหนึ่งของโลกเยอรมนีได้ตัดสินใจที่น่าตกตะลึงโดยส่งเครื่องบินรบ eurofighter typhoon เข้าประจำการใกล้น่านฟ้าทะเลแดง โดยมีเป้าหมายเพื่อสังเกตการณ์และพร้อมรับมือหากสถานการณ์บานปลายนี่เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่เยอรมนีเคลื่อนไหวเชิงรุกในตะวันออกกลาง และสะท้อนถึงความวิตกกังวลของยุโรปต่อการขยายอิทธิพลของจีน เนโตตอบสนองทันที องค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือ เนโตไม่ได้นิ่งเฉยต่อเหตุการณ์นี้ โดยออกแถลงการแสดงความกังวลอย่างสูง และเรียกประชุมฉุกเฉิน เพื่อพิจารณามาตรการตอบโต้ปฏิกิริยารวดเร็วของเนโตแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของภูมิภาคทะเลแดงในยุทธศาสตร์โลก และความพร้อมที่จะปกป้องพันธมิตรในทุกสถานการณ์ รัสเซียจับตาใกล้ชิด ในขณะที่ชาติตะวันตกเริ่มเคลื่อนไหวรัสเซียกลับเลือกที่จะจับตาสถานการณ์อย่างเงียบๆแต่อย่างใกล้ชิด นักวิเคราะห์บางรายคาดว่ารัสเซียอาจใช้โอกาสนี้เจรจากับจีนในเชิงลึก เพื่อร่วมมือทางการทหารหรือในทางกลับกันอาจใช้เป็นเครื่องมือในการต่อรองผลประโยชน์ในยูเครนหรือซีเรีย สหรัฐเริ่มเคลื่อนไหว สหรัฐอเมริกาในฐานะผู้นำโลกเสรีได้สั่งการให้เรือบรรทุกเครื่องบินเคลื่อนตัวเข้าใกล้พื้นที่ทะเลแดง พร้อมกับการซ้อมรบทางอากาศร่วมกับพันธมิตร ในภูมิภาคนี่คือการส่งสัญญาณว่าวอชิงตัน จะไม่ยอมให้จีนครอบงำเส้นทางขนส่งพลังงานและสินค้าในจุดยุทธศาสตร์สำคัญของโลกเช่นนี้ ทะเลแดงชนวนของสงครามใหม่ นักวิเคราะห์หลายสำนักเชื่อว่าความตึงเครียดในทะเลแดงครั้งนี้อาจกลายเป็นชนวนของสงครามในระดับที่โลกไม่เคยคาดคิด โดยเฉพาะหากมีการเผชิญหน้าระหว่างจีนกับชาติตะวันตกความผิดพลาดเล็กน้อยเพียงครั้งเดียวอาจนำไปสู่การปะทะที่ลุกลามไปทั้งภูมิภาค การเปลี่ยนแปลงยุทธศาสตร์ตะวันออกกลาง เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ใช่แค่ปัญหาระหว่างประเทศใหญ่เท่านั้นแต่ยังส่งผลต่อประเทศ ในตะวันออกกลาง โดยตรงทั้งซาอุดีอาระเบียอิหร่านอียิปต์และอิสราเอลต่างต้องประเมินยุทธศาสตร์ของตนใหม่ว่าจะอยู่ข้างใคร และจะปกป้องผลประโยชน์ของตนอย่างไรท่ามกลางความขัดแย้งที่กำลังปะทุขึ้น สรุปสถานการณ์และคำเตือน การบุกลึกของจีนในทะเลแดงไม่ใช่เรื่องเล็ก และหากไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้โลกอาจต้องเผชิญกับวิกฤตการณ์ความมั่นคงที่รุนแรงที่สุด ในรอบทศวรรษเราทุกคนควรจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และเตรียมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงในเวทีโลกที่อาจเกิดขึ้นในเร็ววันนี้ อย่าพลาดติดตามการวิเคราะห์สถานการณ์สุดเข้มข้นแบบนี้ได้ในวิดีโอเต็ม พร้อมข้อมูลล่าสุด จากทุกมุมโลก กดติดตาม และเปิดการแจ้งเตือนไว้เพื่อไม่ให้พลาดเหตุการณ์สำคัญที่จะเปลี่ยนโลก